เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้เรามาตามกันเกี่ยวกับกรณีของกลุ่มคนชุดดำนะคะทั้งนี้นะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าสังคมไทยเราในขณะนี้นะคะได้มีประสบการณ์ที่เจ็บปวดมาแล้วกับการปฏิบัติการของกองกำลังติดอาวุธชุดดำที่ได้ออกมาเข่นฆ่าประชาชนทหารตำรวจและก็รวมไปถึงคนเสื้อแดงด้วยในช่วงของการชุมนุมเมื่อช่วงปี 2553 ที่ผ่านมาค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะจึงทำให้ทุกฝีก้าวในการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ในการชุมนุมคนเสื้อแดงจะต้องมีการตรวจสอบที่ไปที่มาอย่างละเอียดเนื่องจากว่าจนถึงในขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีแกนนำรัฐบาลหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนค่ะออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นนะคะสังคมไทยค่ะจะไว้ใจได้อย่างไรนะคะว่าชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ไม่ได้ถูกส่งมานะคะเพื่อปฏิบัติการเหมือนกับเมื่อครั้งเหตุการณ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2553 หรือที่เราเรียกกันว่าแผนพาคนไปตายค่ะ
ค่ะดังนั้นเราจึงจะต้องย้อนกลับไปรำลึกกับปรากฏการณ์การปรากฏตัวนะคะของกองกำลังติดอาวุธในวันนั้นกันนะคะซึ่งก็ดำรงอยู่ตามหลักแก้ว 3 ประการตามแผนการที่ไปไกลถึงขั้นสถาปนารัฐไทยใหม่ค่ะ
เปิดข้อเท็จจริงด้วยหลักฐานจริงกองกำลังติดอาวุธตามหลักแก้ว 3 ประการ สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนักวิชาการฝ่ายคนเสื้อแดงวิเคราะห์สถานการณ์ในคืนสุดท้ายก่อนการนองเลือดลงวันที่ 28 เมษายน 2553 เวลา 20:52 น.กองกำลังคนชุดดำเป็นของซีกทักษิณแกนนำฮาร์ดไลน์นปช.ค่อนข้างแน่นอน ต่อเนื่องด้วยคำบอกเล่าของแกนนำนปช.อย่างวิสาคันทัพเรื่องบันทึกฉบับที่ 1 การยุดและการหยุด 10 พฤษภาคม 2553 ผมและไพจิตรอักษรณรงค์ได้รับมอบหมายให้ดูแลเวทีปราศัยที่ผ่านฟ้าลีลาศก่อนเกิดเหตุการณ์ 10 เมษายนเราคุมสถานการณ์ด้วยสันติวิธีขณะเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มาบินวนในช่วงบ่ายวันนั้นผมประกาศให้คนออกมาจากเต็นท์ให้หมดมารวมกันที่หน้าเวทีเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่บนเครื่องบินที่สังเกตการได้เห็นว่ามีคนเสื้อแดงมากมายผมให้พี่น้องนั่งลงสงบนิ่งตั้งสติทำสมาธิยึดหลักการสันติอหิงสาปล่อยให้ตำรวจทหารเข้ามาโดยไม่ขัดขวางหากเขาจะมาจับแกนนำให้เปิดทางให้เขาเข้ามาจับบนเวทีพวกผมพร้อมเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียใดๆกับพี่น้องประชาชน แต่หลังจากผมพูดจบลงไมโครโฟนก็ถูกแย่งดึงลงโดยคนบางคนที่ปลุกเร้าเร่าร้อนระดมกำลังให้ออกไปปะทะเผชิญสกัดกั้นไม่ให้ตำรวจทหารผ่านเข้ามาตามด่านต่างๆผลักดันสถานการณ์ไปสู่ความรุนแรงผมเดินลงจากเวทีเพราะผมไม่อยู่ในฐานะที่ไปห้ามปรามแล้วเพื่อนๆจะฟังและไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดผมติดต่อไปหาณัฐวุฒิที่เวทีราชประสงค์ให้มาคุมสถานการณ์ที่นี่ด้วยตัวเองก่อนที่มันจะลุกลามบานปลายแต่ไม่เป็นผลที่สุดก็ปะทะกันรุนแรง จากคำบอกเล่าจริงของแกนนำนปช.สู่หลักฐานจริงรองรับ 29 มกราคม 2553 อริสมันพงษ์เรืองรองปราศัยหลักแก้ว 3 ประการพรรคมวลชนกองกำลังติดอาวุธเป็นยุทธศาสตร์การต่อสู้ของคนเสื้อแดง
พี่น้องผมขอบอกข่าวดีว่า เดิมทีนั้นคนเสื้อแดง มีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอ นั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง
พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงพูดถึงการจัดตั้งกองทัพประชาชนหลังจากบินไปหารือกับทักษิณที่ดูไบ และภาพนักรบพระเจ้าตากถูกฝึกฝนการรบที่สนามหลวงโดยเสแดง ขณะที่ธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.ก็แถลงยอมรับทฤษฎีแก้ว3ประการพรรคเพื่อไทยกับมวลชนคนเสื้อแดงเป็นขาของกันและกัน
จากหลักการแนวทางนโยบายยุทธศาสตร์สองขา ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงเป็นขาอีกข้างหนึ่งในเวลานี้
และภาพของกองกำลังติดอาวุธที่ออกปฏิบัติการในคืนวันที่ 10 เมษายนพร้อมตาสัญลักษณ์คนเสื้อแดงที่ผ้าพันคอและเสื้อยูนิฟอร์มประกอบกับคำบอกเล่าของผู้ชุมนุมว่ากองกำลังชุดดำเป็นผู้ยิงประชาชนและทหาร
ผมเลยคนใส่เสื้อสีฟ้านะครับเป็นคนโพแท็กซี่นะครับยิงต่อหน้าผมอยู่ตรงนั้นเลยนะครับส่วนผมโดนลูกแบงค์ที่ขานะครับ ยิงต่อหน้าผมเลยครับยิงมาจากดาดฟ้านะครับ
ลงมาสองลูกลูกแรกลงแถวนี้อีกลูกหนึ่งลงตรงนี้เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารก็ล้ม แต่ผมเห็นชุดทหารเป็นใส่ชุดทหารแล้วคลุมเสื้อดำผมก็ชี้ว่าเฮ้ยคนนี้มันยิงไม่ใช่ทหารยิงมันยิงจากทางนู้นมาทางนี้แต่ว่าเป็นชุดทหารเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะพูดทำไม มึงจะพูดทำไมแล้วเขาก็พากันการออกไปเลย
และนี่คือโฉมหน้าของคนขับรถตู้รับส่งชายชุดดำในคืนวันที่ 10 เมษายนโดยปรากฏว่าเวลาต่อมาแกนนำนปช.ได้ส่งพวงหลีดแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของแม่คนขับรถตู้ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสัมพันธ์ระหว่างแกนนำนปช.กับกองกำลังติดอาวุธ และนี่ก็คือแผนการของกองกำลังชุดดำที่ได้วางระเบิดเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งใจให้ไฟดับในพื้นที่การปะทะสี่แยกคอกวัวทั้งหมดทั้งมวลล้วนเป็นไปตามทฤษฎีบนหน้าหนังสือคู่มือการต่อสู้ที่ถูกแพร่กระจายในการชุมนุมคนเสื้อแดงที่ชื่อว่าสงครามอภิมหาอมตะยุทธระหว่างเทวดากับไพร่สารขันคนเสื้อแดงมีกองกำลังติดอาวุธสนับสนุนการต่อสู้ แผนร้ายสร้างกองกำลังผลักดันอุดมการณ์ฝ่ายซ้ายรัฐไทยใหม่ปฏิวัติประเทศเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง นี่คือภาพแผ่นป้ายรัฐไทยใหม่ให้ทักษิณเป็นประธานาธิบดีที่ถูกติดอยู่เต็มพื้นที่การชุมนุมคนเสื้อแดงนี่คือคำพูดจากปากของธิดาเพื่อหล่อหลอมอุดมการณ์ปฏิวัติระบบการปกครองในหมู่คนเสื้อแดง สองขาห้าแขนหรือเขตยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์สองขาห้าเขต เราเพิ่มเขตที่ห้าคือเขตที่อยู่ในไซเบอร์โลกไซเบอร์เป็นเขตยุทธศาสตร์ที่ห้าของเรา พี่น้องต้องเข้าไปร่วมต่อสู้ในเขตนี้ด้วย เขตที่หนึ่งในชนบทเขตที่สองในเมืองเขตที่สามในกรุงเทพเขตที่สี่ในต่างประเทศเขตที่ห้าในโลกไซเบอร์พี่น้องเราต้องสู้ทุกเขตเลย
นี่คือหมู่บ้านคนเสื้อแดงตามทฤษฎีป่าล้อมเมืองของฝ่ายซ้าย นี่คือแดงต่างประเทศตามแผนโลกล้อมประเทศไทย และนานาเว็บไซต์ที่แพร่กระจายอุดมการณ์ร้ายครอบงำคนเสื้อแดงเพื่อหวังผลถึงสถาบัน เปิดข้อเท็จจริงด้วยหลักฐานจริงยุทธศาสตร์การต่อสู้คนเสื้อแดงด้วยกองกำลังติดอาวุธสู่รัฐไทยใหม่
ค่ะท่านผู้ชมคะตราบใดนะคะที่กองกำลังชุดดำนั้นยังคงลอยนวลกันอยู่แบบนี้ตราบนั้นนะคะชีวิตของทหารคนเสื้อแดงและรวมไปถึงประชาชนอย่างเราทั่วไปเนี่ยนะคะก็ยังคงตกอยู่ในความเสี่ยงและค่ะว่าจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกเมื่อใดค่ะ
ค่ะโดยเรื่องของกองกำลังติดอาวุธชุดดำเหล่านี้นะคะก็ควรจะเป็นอีกหนึ่งความจริงละค่ะที่แกนนำนปช.และรัฐบาลควรที่จะเร่งค้นหาความจริงว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหนก่อนที่จะสร้างความปรองดองให้นะคะเพราะว่าสังคมนั้นคงที่จะไม่สามารถเกิดความปรองดองได้อย่างแท้จริงค่ะถ้าหากผู้ที่สังหารนั้นยังลอยนวลและก็ไม่มีใครรู้ว่าคนกลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่ได้ถูกสั่งให้ออกมาสังหารคนเสื้อแดงทหารตำรวจและประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกเมื่อใดค่ะ และช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก